ฉันเกิดในตระกูลขุนนาง นามว่าคาเมโล แน่นอนว่าฉันเป็นเพียงแค่ลูกนอกสมรสคนหนึ่ง แต่ฉันก็คิดว่าไม่เห็นเป็นอะไรเลย ก็แค่ลูกนอกสมรสเองนี่ ฉันก็คิดว่ามันก็ไม่ได้แย่ไปสักทีเดียวสักหน่อย ก็ยังมีเรื่องดีๆให้ทำอยู่บ้าง ละมั้ง ฉันมีพี่ชายอยู่คนหนึ่งนะ เขาชอบชวนฉันประลองดาบนะ <laughs> แน่นอนว่าเขาเป็นลูกคนละแม่กับฉันน่ะ บางทีเขาก็เล่นกับฉันแรงไปก็มีนะ หลังจากนั้นเขาก็เริ่มแกล้งฉันด้วยวิธีอื่นๆอีกเยอะเลยล่ะ และในครั้งนี้เขาก็ล้ำเส้นมามากเกินไป